สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ผมเกี่ยวกับการ ถอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ผมพอดีมีเคสหนึ่งนะครับ จากน้องเขาทักมาสอบถามนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ผมก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ น้องเขาก็ทักมานะครับ ตามปกตินะครับ ก็คือ มาขอสอบถามว่ามันถอนเงินไม่ได้นะครับ อาการที่เขาเป็นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันขึ้นบอกว่าการเบิกถอนไม่สำเร็จนะครับแล้วเขาก็รายงานปัญหาไปแล้ว ของน้องเขาก็จะขึ้นมา เหมือนอันนี้คือข้อผิดพลาดของเครือข่ายนะครับ แล้วก็เบิกถอนไม่สำเร็จนะครับผม อาการจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็แนะนำวิธีไป หลายอย่างนะครับ ต้อง ลบบัญชีใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ถามหา สาเหตุนะครับผมก็เป็นการถามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรจะได้แนะนำได้ถูกนะครับ แล้วก็ ก็ยัง พยายามเช็คหาสาเหตุนะครับ แต่พอดี มันก็ไม่ได้สักทีนะครับ มันก็ไม่ได้สักที จนสุดท้ายนะครับ กำลังจะบอกนะครับว่าให้น้องลองลบแอปแล้วก็โหลดใหม่นะครับ แต่พอดีน้องตอบมาก่อนว่าทำได้แล้วนะครับ เจอวิธีแก้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีแก้ ใน ปัญหานี้นะครับก็คือ น้องเขา ลบนะครับ ลบแอป TikTok ออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็โหลด ติดตั้งใหม่ แล้วก็ ล็อกอิน เข้า ID เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเบิกถอนได้สำเร็จนั่นเองนะครับผมนะ ก็ใครที่ติดปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ ลองใช้แนวทางนี้นะครับผมในการ แก้ไขปัญหานะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ ได้สามารถแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ